ครับที่เนี่ยเราเน้นการใช้งาน อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ไม่ใช่ทำมาฉาบฉวย เพื่อกินระยะสั้นๆไม่นะครับเพราะผมมาเองอ่ะผมพัฒนาบอทเนี่ยพัฒนามานานนะครับ พัฒนามาหลายปีนะครับผมบอกเลยนะครับหมดไป โอ้โหตัวเลขน่าจะ 7-8 หลักแล้วนะครับในการทำอ่ะเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะทำอ่ะเราต้องการให้เกิดความยั่งยืนของธุรกิจที่จะสามารถ ส่งต่อไปยังลูกหลานเหลนหลนได้โดยที่ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในเนี้ยนะครับ เท่ากับว่าคุณมีกองเขาเรียกว่าอะไรนะFamily Trust นะครับคล้ายๆกับคุณมี Family กองทุนของ
ภาษาไทยเรียกว่ากงสีค่ะกงสีไลท์กงสีใช
กองทุน ของครอบครัว่คุณนะครับคือคุณสามารถส่งตัวต่อตัวนี้ปุ๊บน่ะไปให้ลูกหลานของคุณกินต่อเนื่องไปยาวไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังที่เรา จุด โฟกัสสูงสุดของเรา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับตัว incentive อย่ามองว่าเป็นค่าการตลาดที่มันมากมาย เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับมีแขกไม่ได้รับเชิญมา มาเจอมาเอาแมวไปหน่อยเร็ว นั่งลงเฉยๆนะห้ามกวน โอเค อยู่อย่างนี้ได้ ชอบมากวนเวลาทำงานเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา เอาแมวเหมียวไปทีดิมันงอนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับขอจัดการแมวก่อน
มีลูกก็อย่างนี้นะคะวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ
ไปเอาไปปิดห้องเลย ห้องนี้ห้ามให้ห้อง โอเคนะครับแชร์นะครับ หน้าต่างนะครับ ทั้งจอนะครับ ทั้งจอแชร์ โอเค โอเคตอนนี้เห็นเป็นอะไรครับ เห็นเป็น
ทุกคนเห็น หน้าจอไหมคะ ถ้าเห็นกดสติกเกอร์ค่ะ เห็นเหมือนกันไหม กดสติกเกอร์ให้หน่อยค่ะ
เป็น chain reward ปะ โอเคน่าจะเป็น chain reward แหละนะครับโอเคนะก็โปรแกรมนี้นะครับก็คือนะครับ ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยมี pattern นะ จะเอาแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับก็คือ เราใช้ดีนะครับ เราใช้ดีเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปแนะนำคนนะครับแนะนำเพื่อนมาเข้ามาใช้นะครับแล้วก็รับรายได้นะครับรับรายได้นะครับทีนี้เงื่อนไขในการจ่ายนะครับในการจ่าย ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย เราจะจ่ายทั้งหมด6ระดับนะครับก็จะมี วานระดับ1ถึงวานระดับ6นะครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับมันจะ จ่าย ค่าคอมมิชชั่นต่างกันแล้วก็เงื่อนไขในการจ่ายมันต่างกันนะครับ เพื่อเขียนเสร็จกันร้อนๆเลยนะครับทีนี้นะครับในการขึ้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราต้อง ทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็คือนะครับ วานตำแหน่งที่1นะครับก็คือ เราสมัครเข้ามา เราก็เริ่มลงทุน เราก็ได้เป็นวานนั้นนะครับทีนี้คุณเป็นวานได้ไม่ยากครับนะครับ วานตำแหน่งที่2นะครับก็คือ คุณแนะนำ เพื่อนเข้ามาใช้นะครับ Active User อยู่ที่3คนนะครับ3คนนะครับแล้วก็มีคนอยู่ใต้องค์กร20คน จะเป็นคุณที่คุณแนะนำเองก็ตาม หรือคนที่ไม่แนะนำก็ตามนะครับ ที่เขาไปบอกต่อกันเองนะครับ นับให้หมดนะครับ ก็คุณก็จะเป็น เลเวล2นะครับ สำหรับเลเวล3นะครับ แนะนำตรง5คนนะครับ มีคนใต้องค์กร100นะครับ แล้วก็ มีคนที่เราแนะนำตรงเนี่ย เป็นวาฬเลเวล2อยู่3คน นะครับสำหรับวาฬเลเวล4นะครับ แนะนำตรง8นะครับ มีคนใต้องค์กร300นะครับ เดี๋ยวภาพนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแคปส่งลงในกลุ่มให้นะครับ แล้วก็ คนที่เราคุณแนะนำเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นวาฬระดับ3เนี่ยอยู่ที่3คน นะครับ วาฬระดับ5นะครับ แนะนำตรง12นะครับ มีคนใต้องค์กร800นะครับ แล้วก็ มีวาฬระดับ4ที่คุณแนะนำมาเนี่ย3คน นะครับ แล้วก็ ระดับสุดท้ายครับระดับ6นะครับ ก็คือแนะนำตรงมาที่30คนนะครับ มีคนใต้องค์กร 1,500 นะครับ แล้วก็มีวาฬระดับ5อยู่3คน นะครับ แล้วทีนี้ แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับ สมมุติวันนี้นะครับ ผมเข้ามาใหม่ปุ๊บนะครับ ผมเป็นวาฬระดับ1นะครับ ผมแนะนำนายกมานะครับ นายกเติมเงินเข้ามาซื้อแก๊ส100นะครับ เราจะได้ 5% จาก100ทันที นะครับ แต่ถ้าผมเป็น วาฬระดับ2นะครับ โอ้ยแมวเยอะนะครับบ้านนี้ วาฬระดับ2นะครับ ผมแนะนำนายกมานะครับนายกซื้อแก๊ส100นะครับ ผมก็จะได้ 10% นะครับ แล้วนะครับนายกนะครับ ไปแนะนำนายขอ นะครับ นายกเขาเป็นวาฬระดับ1นะครับเขาก็จะได้ 5% แต่มันยังมีส่วนต่างระหว่าง วาฬระดับ1กับระดับ2อยู่นะครับ เราก็จะได้ 5% ด้วยจากที่นายกไปแนะนำเพื่อนมานะครับ สมมุติเราเป็น ระดับ3นะครับ ระดับ3ก็คือ เราไปแนะนำนายกมาเหมือนเดิมนะครับนายก เราก็ได้ 20% นะครับนายกไปแนะนำนายขอนะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนต่างเยอะแล้วนะครับ วาฬระดับ3เนี่ยนะครับมันได้ 20% แต่นายกเนี่ยนะครับไปแนะนำนายขอปุ๊บเนี่ย เขาจะได้อยู่ที่ 5% มันมีส่วนต่างอยู่ที่ 15% นะครับ เราได้ด้วย 15% นะครับ ถ้าเราเป็นระดับ4นะครับ เราไปแนะนำนายกเหมือนเดิม เราได้ 25% นะครับ แล้วนายกเป็นวาฬระดับ1ไปแนะนำปุ๊บ เราได้ด้วย 20% นะครับ มันจะวนอยู่ตารางประมาณนี้นะครับ โอเคคร่าวๆตัว incentive มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนง่ายๆนะครับ เป็นลักษณะ referral link เหมือนกับที่คุณแนะนำคนเข้ามาใช้ exchange นะครับ เข้ามาใช้ Bitkub เข้ามาใช้ Binance ไทย นะครับ ตรงๆแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้ สัพเพเหระคำถามครับทีนี้มา
ใครมีคำ